ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และชาวเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เราก็พาพี่น้องมา ชมการเก็บสระนะครับ คือว่ามันเป็นสระลึกเนาะพี่น้องนี่ครับ สระลูกนี้ลึกอยู่ที่ ตอนนี้ลึกอยู่ที่5เมตร50นะครับ เราจะทำการลงไปเจาะตาน้ำนะครับ เมื่อวานเราก็ทำการลงไปเจาะตาน้ำแล้วนะครับ เจาะไปแล้วครับ หลุมหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนู้นนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ต้องเปิดทางลงก่อนนะครับพี่น้อง เราจะทำการ เปิดทางให้ มันชันน้อยที่สุดนะครับ ก็พยายามเปิดให้พอดีนะครับ เราก็จะเปิดไม่ให้ ตูดมันเบียดจนเกินไปนะครับ หรือว่า แคบจนเกินไปครับเอาพอดีพอดีครับ เพราะว่าเราจะ ลงไป เอาดินจากข้างล่างขึ้นมาอีกนะครับนี่ ยังเหลืออีกเยอะพอสมควรนะครับ ก็จะลงไปเอาดินอีก แล้วก็ไปเจาะตาน้ำนะครับ อีกหลุมหนึ่งนะครับ ที่จริงดินแถวนี้นะครับ น้ำออกดีมากครับ ออกจากชั้นบนเลยนะครับไม่ได้ออกจากชั้นล่างนะครับ ถ้าออกแบบนี้เรื่อยๆก็มีสิทธิ์เต็มบ่อนะครับพี่น้อง แต่ต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับเพราะว่าตาน้ำแค่ไม่กี่จุดนะครับ 4-5 จุดนะครับ แต่ก็ ไหลแรงพอสมควรนะครับ เมื่อวานฝนตกด้วยนะครับ ฝนตกก็เลย จอดก่อนนะครับเพราะว่า ดินลื่นนะครับน้องถ้าเราเปิดไว้นี่ พอฝนตกลงมานะครับ มันจะทำให้ลื่นนะครับก็เลย เก็บไว้เปิดตอนเช้านะครับ ส่วนวันนี้ก็มีแดดออกนะครับวันนี้แดดออก นี่ผมก็จะเปิดกว้างหน่อยนะครับ ดินข้างหลังก็จะแน่นหน่อยครับเพราะว่าเราโยนดิน ขึ้นมาปิด ข้างหลังเรานะครับ แล้วเราก็จะทำการทอยออกไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าฝั่งนี้ เราต้องการใช้ดินเยอะนะครับ ต้องการใช้ดินให้เต็มพื้นที่นะครับตอนนี้ยังไม่เต็มนะครับ นี่ครับเหลือ เยอะพอสมควรนะครับ แต่ คาดว่าน่าจะพอนะพี่น้องแถวนี้น่าจะพอครับ เราก็ slope ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ขุดทางขึ้น slope ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงเก็บสระก็จะช้านิดนึงครับ ลึกนะครับสระลูกนี้ ก็รวมทั้งตาน้ำก็ ประมาณ 7-8 เมตรนะครับ ถอยดินตรงนี้ออกก่อนครับ นี่นะครับ ลึกครับผม เอาดินออกก่อนครับ หนุนแท็กก่อนครับ กระดกครับ ตรงปากบ่อตรงนี้ก็พยายามเอาออกให้เยอะที่สุดนะครับ พยายามเอาออกเยอะๆครับ เพราะว่าเราจะทำการ ทอยดินขึ้นมานะครับ เผื่อเราโยนซ้ายขวาได้ครับ แล้วก็ โยนปิดบ่อนะครับ แล้วก็ ตอนสุดท้ายเราต้องโยนดินเผื่อไว้นะครับ เผื่อปิดปากบ่อนะครับ ที่เราต้องลงไปเจาะตาน้ำ เพราะว่า สระมันลึกครับ เราเจาะตาน้ำมาเลยไม่ได้นะครับ เราต้องลงไปเก็บอีกรอบนะครับ เพราะว่าสระมันลึกมากนะครับ คือเรายืนชั้นสองแล้วก็เราล้วงสุดแขนนะครับ ขนาดดินยังเก็บมาไม่หมดเลยนะครับ ชั้นแรกเราเปิด 80 เซนก่อนนะครับ แล้วก็ล้วงสุดแขนนะครับ คือสระลูกนี้เจ้าของต้องการลึกๆนะครับ เนี่ยนะครับ ไล่ดินออกแบบนี้นะครับ เราก็ทำเหมือนพวก หนูมันขุดรูนะครับ <laughs> เหมือนหนูขุดรู ไล่ดินออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ การ ขุดสระลึกนะครับ จะ2ชั้น3ชั้น4ชั้นก็แล้วแต่นะครับ ต้องทำแบบเดียวกันนะครับ แต่ว่าชั้น2นี่เราอาจจะโยนได้รอบนะครับ ชั้น3ชั้น4นี่เราต้องทอยขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราต้องไล่ดินออกมาทางเดียวนะครับ เพราะว่าจะโยนรอบบ่อไม่ได้อีกแล้วนะครับ เราเน้นดินไปฝั่งไหนเราต้องโยนดินไปฝั่งนู้นเยอะๆนะครับ เราพยายามทอยไปฝั่งนู้นให้เยอะที่สุดนะครับ ถ้าเราโยนดินไม่พอนี่ เราต้องทอยไปทอยมานะครับ เสียเวลา เราต้องการฝั่งไหนเราก็คำนวณดินเอาเองนะครับ พยายามโยนเอาไว้นะครับ โยนเอาไว้ให้พอนะครับ อ่ะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโคซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ